เราอยู่กันที่หน้าที่ 128 ครับ ให้ตอบคำถามโดยใช้ข้อมูลจากแผนภูมิคือข้างล่างนี้นะ แผนภูมิข้างล่างครับ ดังนั้นนะครับเราก็ต้องพิจารณาจากแผนภูมิว่าเขาให้ข้อมูลอะไรมานะครับให้ข้อมูลมาเป็นเรื่องของจำนวนคนเข้าชม ภาพยนตร์ที่โรงภาพยนตร์ศรีนครรามานะครับ ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายน 2561 ครับ อันนี้ก็คือคนเข้าไปดูหนังในโรงหนังนะครับ โรงหนังชื่อนี้ครับ จะสังเกตว่าแผนภูมิเขาก็แสดงออกมาเป็นจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ จันทร์อังคารเรื่อยไปเลยจนถึงวันอาทิตย์ครับ ทั้งหมด 7 วันนั่นเองครับ แล้วก็ความสูงตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ครับเป็นจำนวนคนครับ ฉะนั้นระดับความสูงของแท่งกราฟนะครับ จากแผนภูมิอันนี้ก็คือจำนวนคนที่เข้าชมภาพยนตร์ เราจะใช้ข้อมูลตรงนี้ในการตอบคำถามนะครับ เพราะเป็นข้อมูลของแผนภูมิที่เขาบอกนะครับ ที่เราจะใช้ในการนำไปตอบคำถาม ทีนี้สังเกตดูเห็นอะไรไหมครับ เห็นแต่ละแท่งมีตัวเลขกำกับงั้นถ้าถามเรื่องของจำนวนปุ๊บ ง่ายเลยนะครับ สามารถใช้จำนวนพวกนี้ในการตอบคำถามได้เลย แต่ถ้าไม่มีเราต้องทำไงนะ ต้อง ลากไปใช่ไหมครับ แล้วก็อ่านค่าเอาว่าความสูงอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ ก็จะทราบจำนวนคน นะครับ แต่ทีนี้เรามาดูแล้วกันนะครับ เขาถามอะไรบ้าง อาจจะไม่ได้ถามเรื่องจำนวนคนอย่างเดียว อาจจะถามเรื่องอื่นก็ได้ ข้อที่ 1 ครับ ถามถึงวันพุธครับว่ามีคนเข้าชมภาพยนตร์กี่คน วันพุธกี่คนครับ นี่ครับ 1,843 คน ดังนั้นตอบได้เลยครับ 1,843 คน ข้อที่ 2 ครับจำนวนผู้เข้าชมภาพยนตร์ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ มากกว่าหรือน้อยกว่า เปรียบเทียบกันนะครับ กับช่วงไหนครับ ช่วงของวันเสาร์และอาทิตย์ จันทร์ถึงศุกร์ก็คือ 5 วันกับ 2 วันนะครับ เปรียบเทียบกัน ใครมากกว่ากัน ต้องทำไงครับ จันทร์ถึงศุกร์ต้องจับมาบวกกันนั่นเองครับ ฉะนั้นจันทร์ถึงศุกร์ เราเห็นตัวเลขไหม ครูจับมาบวกกันอย่างนี้กันครับ เราก็ต้องเอา 1,550 ครับ ก็จากตรงนี้นะครับ มาบวกกัน มาบวกกันนะครับ บวกกับ อันนี้จันทร์เสร็จแล้ว โอ้ยขอโทษทีครับ จันทร์เสร็จแล้วบวกกับอังคารครับ 1392 ครับ บวกกับวันพุธครับ 1843 เหลือ2วันครับ 2108 บวกกับวัน ศุกร์ครับ 1907 ครับ 1907 ครูไปกดโดนปุ่มนะ ย่อซะเลย วันเสาร์ครับ 2478 กับ 2043 2478 ครับ ครูเขียนไว้ตรงนี้นะ กับ 2043 ใช่ไหม อันข้างบนนี้เป็นจันทร์ถึงศุกร์นะครับครูให้เป็นสีเขียวเหมือนกันนะครับ และ เสาร์อาทิตย์คืออันนี้ครับ จับมาบวกกันครับ แล้วตอบคำถามว่าอันไหนมากกว่าหรือน้อยกว่ากันครับครูได้คำตอบครับ คำตอบครูตอบว่ามากกว่าอยู่ 4,279 คนนะครับ มีคำถามตรงนี้ด้วยนะว่ากี่คนนะครับ นะครับ มากกว่านะครับ แสดงว่าอะไรมากกว่าครับ วันจันทร์ถึงศุกร์มากกว่าวันเสาร์ และวันอาทิตย์นั่นเองครับ มากกว่ากี่คน เอาคำตอบที่มากกว่าตั้ง แล้วก็ลบด้วยคำตอบที่น้อยกว่านะครับ ก็จะได้ 4,279 คน ข้อที่ 3 ครับจำนวนผู้เข้าชมภาพยนตร์ในวันศุกร์น้อยกว่าผู้เข้าชมในวันพฤหัสกี่คน ตอบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เวลาเขาถามยาวๆเยอะๆ ตอบเป็นช่วงครับ วันศุกร์น้อยกว่าวันพฤหัสกี่คนครับ และมากกว่าครับ มากกว่า วันพุธครับ กี่คน 2 คำถามนะครับ ฉะนั้นก็ต้องเอาวันศุกร์กับวันพฤหัสมาเปรียบเทียบกันครับ ศุกร์กับพฤหัสอันไหนเยอะกว่าตัวนี้ตั้งแล้วก็ลบครับ ศุกร์น้อยกว่าวันพฤหัสกี่คน เรามาตั้งลบ และวันพุธ และมากกว่าวันพุธ วันศุกร์มากกว่าวันพุธกี่คน อะไรตั้งครับ 1,907 ตั้ง 1,843 มาลบก็จะเป็นส่วนของที่เป็นน้อยกว่านะครับ ได้คำตอบครับ น้อยกว่าอยู่ 201 คนนะครับ และมากกว่าอยู่ที่ 46 คนครับ ข้อที่ 4 ครับ สัปดาห์นี้ผู้เข้าชมภาพยนตร์ทั้งหมดกี่คน เอามาบวกทั้งหมดนะครับ บวกหมดเลยนะครับ หรือตะกี้เราบวกไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็เอาคำตอบของอันนี้กับอันนี้มาบวกกันก็ได้ครับ ก็จะเหลือให้บวกน้อยลงได้กี่คนครับ 13,321 คน เป็นผลบวกทั้ง 7 วันนะครับ ครูเขียนไว้ให้กันครับ ผลบวกทั้ง 7 วันนะตรงนี้ ข้อที่ 5 ครับ สัปดาห์นี้มีผู้เข้าชมภาพยนตร์เฉลี่ยวันละเท่าไหร่ สัปดาห์หนึ่งมี 7 วันครับ ดังนั้นเราจะเอา 13,321 เอามาจากไหนครับ ทั้งหมดทั้ง 7 วันครับ มาหารด้วย 7 เพื่อหาค่าเฉลี่ยครับ หารด้วยจำนวนวัน เฉลี่ยมันจะต้องเท่ากันทุกวันนะครับ ดังนั้นต้องเอาจำนวนคนตั้งและหารด้วยจำนวนวันครับ 1903 ครับ 1,903 คน ถ้าเอา 1,903 ไปคูณ 7 ก็จะกลับมาที่ 13,321 คนนะครับ ข้อที่ 6 ครับ ถ้าวันพุธโรงภาพยนตร์จัดรายการส่งเสริมการขายขายใบละ 80 บาท จะมีรายได้เท่าไหร่ครับ ก็คือได้เงินเท่าไหร่ครับ ได้เงินในวันพุธ ก็ต้องเอาวันพุธคือเท่าไหร่ 1843 ครับ รายได้ก็จะเท่ากับ 1843 ดูอีกชัดๆอีกทีนะ ก็คือตรงนี้นะครับ 1843 ของวันพุธนะครับ คูณด้วยราคาบัตรครับ คูณด้วยเท่าไหร่ คูณด้วย 80 นะครับ คือคำตอบครับ 147,440 บาทนะครับ คือคำตอบของข้อที่ 6 นะครับ และเสร็จแล้วครับ หน้าที่ 128 ครับ